สวัสดีค่ะ พบกับช่องจ่อยรถไถซิ่งนะคะ วันนี้ มาเป็นช่างภาพ สมัครเล่นให้ กับเสี่ยจ่อยนะคะ เสี่ยจ่อยจะสาธิตวิธีการ ไถ หญ้าในร่องมันนะคะ ก็เลย มาถ่ายให้แก แต่เหนื่อยค่ะ วิ่งตามร่องมัน
โอ้จะได้คุณตา
ไปไหมไถ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้ นี่ค่ะ แต่ละ การทำงานของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์พวกนี้คือเสี่ยจ่อยเฮ็ดเองกับมือเลยค่ะ ดัดแปลงเองกับมือ ก็ ถือว่าไถเข้าได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ มันไถ คือแม่นเราจ้างคนงานมาเสียมันก็เสียบ่หลายค่ะ เสียหญ้า ในร่องเราก็คือไถออกหมดแล้ว ส่วนในต้น ก็เหลือบ่กี่มิลบ่กี่เซน เราก็เอาหมากจกถากบาดเดียวมันก็ออกแล้ว นี่ค่ะ ลักษณะการทำงานของมัน บ่ไหวแล้วแล่นนำก้นบ่ทันค่ะ ปกติเสี่ยเขาสิขับไวกว่านี้ค่ะ เขาอาศัยให้เราถ่ายทำ ก็เลยได้ขับช้า แต่นี่ก็แล่นบ่ทันค่ะ แล่นบ่ทัน อันที่เราถ่ายก็ที่มันสิขับช้าๆกว่านี้เดะเนาะ มาเบิ่งการเสียบัดนี้ เสียหญ้ามันก็สิเสียออกบ่หลาย เพราะว่าเราไถ ไปหมดแล้ว มันก็เหลือแต่เฉพาะเลาะต้น เหลือส่ำนี้ บักจกเราก็เสียออกส่ำนี้ ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ มันก็ ไวดีเด้แต่ละมื้อ เอาเจ้าพากต่อบัดนี้
แป๊บเดียวครับ ได้แล้ว1 ไร่ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว งานเนียนๆหมูๆครับ อันนี้ ก็อันเป็นที่ไถวันนั้นนะครับ รอปุ๋ยครับ รอปุ๋ยรัฐบาลครับ <laughs> นี่ปุ๋ยรัฐบาลคือสิมาใส่เลยครับ ใส่กบพอดีบ่ รอปุ๋ยอยู่ครับรอซื้อปุ๋ยนะ ถ้าท่านได้ไปซื้อปุ๋ยอยู่ครับ ไปซื้อปุ๋ยก็สิมาใส่ ส่วนแปลงนี้ก็ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ แปลงนี้ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันทุกแปลงครับ ทางจ่อยรถไถซิ่งก็ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ค่อนข้างแพงเนาะ อันนี้ฉีดปุ๋ยน้ำไปแล้วหนึ่งครั้งครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ที่เฮามาแล่นกบไปมื้อนั้นนะครับ ค่อนข้าง ก็บ่ทันใส่ปุ๋ยก็ถือว่าค่อนข้างงามอยู่ครับ ปุ๋ยน้ำเพิ่นก็ดีเนาะ แต่บ่ค่อยมีเวลาฉีดครับ ถ้ามีเวลาฉีดอยู่บ่อยๆ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับ อันนี้ก็ปลูกรุ่นเดียวกันเนาะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นของเพิ่น ฝั่งนี้เป็นของเพิ่น มันพันธุ์เดียวกันฮะ พวงเพชร เอา ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เนี่ย มีประโยชน์บ่มีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ